สวัสดีค่ะ พบกับรายการสอนเต้นอีกแล้วเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะเราจะทำการสอนเต้นเพลง
Second
เพลง
Second
เพลง
Second
ของ
ฮยอน
ของ
ฮยอน
เพลง Second ของ hyo ยันนั่นเองนะคะ เพลงนี้นะคะก็เป็น challenge ใน TikTok ตอนนี้เนาะ แต่ว่าวันนี้นะคะเราจะทำการสอนเต้นท่า original ใน YouTube นะคะ ซึ่งเพื่อนๆนะคะสามารถนำท่านี้ไปเต้นใน TikTok ก็ได้นะคะ โอเค เราไปดูกันเลย
숨 가쁘도록 달려왔던 우리 just a second. 두 번 다시 오지 않는 오늘 take a second. 잠깐 아주 잠깐 똑같이 반복되는 하루들이 많고 숨을 쉬게 좀 느린 듯이 느껴지더라도 just a second. twenty-four minute it'll only take a second. 잠깐 아주 잠깐 내 맘이 원하는 게 first 다른 소리들은 second. Ay, wait a second.
โอเคค่ะ เรามาเริ่มท่าแรกกันเลยดีกว่านะคะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนาะ โอเค จังหวะมันจะเป็นอย่างนี้นะคะ นับ ห้า หก เจ็ด แปด ก็คือเหมือนย่ำ ย่ำไปแบบจะโพสท่าอะไรก็ได้ ห้า หก เจ็ด แปด แล้วเริ่มเต้นนะคะ จะเป็น หนึ่ง สอง สาม และอ่ะสี่อ่ะ เดี๋ยวอธิบายช้าๆให้ดูนะคะ ท่ามันจะเป็นเออคือการเหมือนการวิ่ง จะเป็นท่าเหมือนการวิ่ง แล้วขาจะเป็นขางี้ ย่ำ ย่ำ ทิ้งน้ำหนัก ลงไปที่ขาขวานะคะ ขาขวาทิ้ง แล้วขาซ้ายงอ แล้วเป็นทำเป็นองศา ข้าง สี่สิบห้า ตรงกลาง แล้วไป สี่สิบห้า ตรงฝั่งซ้ายนะคะ อ่ะ มาช้าๆนะ เป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่ะ โอเคไหม เอาใหม่นะคะ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม และอ่ะ สี่ ท่านี้นะคะจะเป็นการเหมือนแบบเนี้ย อย่างเงี้ย เออ สั่นตัวนิดนึงจะเป็นสั่นก้นอย่างงี้ มันจะนับและสี่นะ โอเค ให้เราอ้าขาออกแล้วทิ้งน้ำหนักไว้ที่ขาขวา ฟึบ อย่างนี้ ฟึบ อย่างนี้ แล้วใช้มือเป็นมือฮาวาย เป็นมือ เอ่อ อะไร โอทะเลแสนงาม เป็นมือโอทะเลแสนงาม สองรอบ ห้า ห้า แอน หก ใช้ขาซ้าย จังหวะที่หก ใช้ขาซ้ายออกแล้วทิ้งน้ำหนักลงที่ด้านซ้าย แล้วใช้สองมืออย่างนี้ ใส่น้ำหลังไหล ใส่น้ำหลังไหลเหมือนเดิม เอาใหม่นะคะ ห้า and หก and เจ็ด อันนี้สองรอบ and เจ็ด อ่ะ อะ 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 นะคะ และเจ็ด แล้วดึงตัวเข้ามา และ แปด อย่างนี้นะคะ เจ็ดและแปดช้าๆนะ เจ็ด และอ่ะแปด พร้อมกับชี้น้ำหนักไปที่ด้านขวา แล้วเอียงตัวไปที่ด้านขวาแล้วไปดีฮึบอย่างนี้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มตั้งแต่ท่อนแรกจนถึงท่อนนี้กัน มา ห้าหกเจ็ดแปด หนึ่ง สองสามและอ่ะสี่ ห้า หก เจ็ดและแปด มันจะร้องคำว่า second นะคะ อ่ะ อีกรอบนึงเนาะห้าหกเจ็ดแปด หนึ่ง สองสามและสี่ ห้า หก เจ็ดและแปดอ่ะดึงเข้ามาและแปดพอทำให้เสร็จใช่ไหม เอี้ยวตัวไปนับหนึ่งสอง หนึ่งสองพร้อมกับม้วนมือหนึ่งสองแล้วก้าวขาออกพร้อมยกมือปุ๊บ สามสี่ สามสี่เอียงหัวด้วยนะคะสามสี่นี้ เทน้ำหนักไปที่ฝั่งซ้ายสามสี่ อ่ะเอาใหม่นะ ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองเอ็นสามสี่ โอเคไปต่อนะคะ สามสี่ มันจะเป็นชี้ขึ้นแล้วก็ชี้ลงนับห้าหกอย่างนี้นะคะห้า หกแล้วเป็น เอ่อม้วนมือขึ้นฟึบเราตั้งอย่างนี้ ท่านี้มันจะเร็วมากเลยนะคะถ้ามันจะไม่ได้เหมือนใน challenge นะคือถ้าใน challenge อ่ะมันจะเป็นชี้อย่างนี้ใช่ไหมชี้ชี้ชี้แล้วมันจะไปอย่างนี้เลย อย่างนี้เลยแต่ว่าถ้าใน YouTube อะค่ะแบบ original จริงอะคือมันจะเป็นการม้วนมือขึ้นแล้วเป็นอย่างนี้แล้วก็ไปอย่างนี้นะคะแล้วแต่เพื่อนๆนะว่าเพื่อนๆจะแบบว่าเออเอาแบบนี้หรือว่าเอาแบบนี้นะคะได้หมดเลยนะโอเคแต่ขออนุญาตสอนเป็นเอาเป็นแบบไม่ม้วนมือแล้วกันเนาะขอเป็นแบบอย่างนี้ไปเลยแล้วกันนะคะโอเคมา เป็นชี้ขึ้นห้าชี้ลงหกแล้วเป็น เจ็ดและแปดอ่ะท่านี้นะคะลักษณะมันจะเป็นขาฟึบฟึบฟึบอ้าหุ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 บอย่างนี้นะคะแล้วก็มือม้วนไปข้างหน้าพร้อมกับเอี้ยวตัวนะคะไหลไปฟึบกับเขาอย่างนี้ เป็น เจ็ดและแปดนะคะดึงเข้ามาอ่ะ โอเค part แรกก็จะเป็นประมาณนี้อันนั้นเรามาเริ่มแต่แรกเลยนะคะมาห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามและอ่ะสี่ ห้า หก เจ็ดและแปด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดและแปดโอเคถ้า part แรกก็จะเป็นประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเรามา part สองกันเลยเนาะโอเค part สองก็ไม่ยากอะไรเลยก็คือเหมือน part แรกเลยนะคะถ้าเหมือนเดิม หนึ่งส อง สามและอ่ะสี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะคะ พอแปดตรงนี้เสร็จแล้วใช่ไหมคะ พอแปดตรงนี้เสร็จแล้ว <laughs> ใช่ค่ะขวาเก้านะคะ ขาขวาวางแล้วขาซ้ายเตาะ พร้อมกับมือบิน แล้วลงอย่างนี้ปุ๊บ เป็น ขวาเตาะ ถูกไหม ขวาเตาะ มือก็จะเป็น ปุ่งปะ เป็น feel เหมือนแบบโยกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นโยกอะไรอย่างงี้เนาะ อ่ะ ฮึบ จ้าแล้ว ฟึบปะกลับมา วางมือตรงนี้ จริงๆมือตรงนี้ค่ะ จะฟรีเป็นอย่างนี้ก็ได้ หรือจะฟรีเป็นอย่างนี้ หรือจะฟรีเป็นอย่างนี้ก็ได้นะคะ พอวางเสร็จปุ๊บเขย่าขา อ่ะ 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 ก็คือก็ยกขาทีละขานะคะ คือยกขาขวากับขาซ้าย พอนี้เสร็จปุ๊บเนื้อปะ ปุ่งปะ ปุ่งปะ นะคะ โอเค ฟึบ ปุ่งปะ ปุ่งปะ แล้วก็หยุดโพสหยุดโพสหยุดโพสก็จะเป็นการจบท่าท่อนกลางเป็นเรียบร้อยค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มท่อนสองใหม่ตั้งแต่แรกอีกทีนึงเนาะ มา ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม และอ่ะสี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด จืดโอเค เรามาเริ่มเต้นแต่แรกเลยค่ะ มา ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม และอ่ะสี่ ห้า หก เจ็ด และแปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด และแปด ซ้ำ หนึ่ง สอง สาม และอ่ะสี่ ห้า หก เจ็ด และแปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด จืดโอเค เราไปเริ่มกับเพลงกันเลยดีกว่าค่ะ มา มา ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม และอ่ะสี่ ห้า หก เจ็ด แปด จมกัน จมกัน สี่ จม อีจำ
A second.
โอเคค่ะ ไปต่อ
Meet my expectations.
ไป
잠시 만 여
ห้า หก
기 멈 춰.
เจ็ด แปดเท่ากัน
달려왔던 우리 just a second. 두 번 다시 오지 않는 오늘 take a second. 잠깐 아주 잠깐 똑같이 반복되는 하루들이 많고 숨을 쉬게 좀 느린 듯이 느껴지더라도 just a second. twenty-four minute 느린 오늘 take a second. 잠깐 아주 잠깐 내 맘이 원하는 게 first. 다른 소리들은 second. Ay, wait a second.
ต่อไปเลยค่ะ
Meet my expectations.
ป้า
잠시 만 여 기 멈 춰.
ห้า หก เจ็ด แปด
숨 가쁘도록 달려왔던 우리 just a second. 두 번 다시 오지 않는 오늘 take a second. 잠깐 아주 잠깐 똑같이 반복되는 하루들이 많고 숨을 쉬게 좀 느린 듯이 느껴지더라도 just a second. twenty-four minute 느린 오늘 take a second. 잠깐 아주 잠깐 내 맘이 원하는 게 first. 다른 소리들은 second. Ay, wait a second. Oh yeah yeah oh yeah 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 yeah.
เย้ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับท่าเต้นวันนี้เนาะเพื่อนๆคิดเห็นยังไงบ้างกับท่าเต้นของเพลงนี้นะคะลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะก็วันนี้ถ้ามีคำพูดที่ผิดพลาดหรือว่าสอนบางท่าที่ไม่เป๊ะหรือว่าไม่ตรงยังไงนะคะก็ต้องขออภัยด้วยนะคะขออภัยจริงๆค่ะก็ถ้าชอบคลิปเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกด subscribe ให้ช่องพวกเราด้วยนะคะสำคัญมากๆเลยนะแล้วก็คลิปต่อไปนะคะเราจะทำเพลงอะไรนะคะก็ฝากติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายขอบคุณมากๆค่ะ
두 번 다시 오지 않는 오늘 take a second. 잠깐 아주 잠깐 똑같이 반복되는 하루들이 많고 숨을 쉬게. 잠시만 여기 멈춰. 숨가쁘도록 달려왔던 우리 just a second. 두 번 다시 오지 않는 오늘 take a second. 잠깐 아주 잠깐 똑같이 반복되는 하루들이 많고 숨을 쉬게 좀 느린 듯이 느껴지더라도 just a second. twenty-four minute 느린 오늘 take a second. 잠깐 아주 잠깐 내 맘이 원하는 게 first. 다른 소리들은 second. Ay, wait a second.